การ เลื่อนยศของ ตำรวจและทหาร นั้นถือว่า แต่ละท่านได้ ปฏิบัติงานมาโดยดีและสมควรที่ได้รับเกียรติ ให้ สูงขึ้น สำคัญอยู่ที่การ เลื่อนยศนั้นต้องถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ถ้า ระมัดระวังใน สังวรอยู่ในเกียรตินั้นก็จะเป็น มงคลแก่แต่ละคนและแก่ทั้งกองทัพทั้ง การตำรวจไทย ที่วันนี้ มา ประดับยศกัน ต่อเนื่อง ไม่ได้ขาด ระยะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็น สิ่งที่เหมาะสม เพราะว่า ทหาร และตำรวจ ได้ทำหน้าที่ ที่สำคัญสำหรับประเทศชาติ ในหลายด้าน ทั้งในด้านความปลอดภัย ซึ่งถือว่าเป็น ภาระหลัก ของทหารและตำรวจ ยังมี ภาระหน้าที่ที่สำคัญ ก็เพื่อประเทศชาติ และประชาชน คือทำให้ ประชาชน และประเทศชาติมีความ ปลอดภัย มิใช่จากศัตรู ที่บุกเข้ามาเท่านั้นเอง แต่ว่าสำคัญยิ่งกว่านั้น จากสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม และสิ่งที่สำคัญคือความ ไม่ปลอดภัยในทาง กายและใจ ของประชาชน